สิงคโปร์ลั่น หมดยุคโลกาภิวัฒน์ถึงเวลาพวกใครพวกมัน ดิลฮาน พิลเลย์ CEO ของ Temasek กองทุนแห่งชาติของสิงคโปร์กล่าวว่า โลกาภิวัฒน์ที่ผ่านมา 30 ปีได้จบสิ้นลงแล้ว และจะถูกแทนที่ด้วยพหุภาคีเฉพาะกลุ่ม หรือพวกใครพวกมัน นี่คือแนวทางของโลกในทศวรรษนี้ และเป็นแนวทางที่ไทยเริ่มเดินบนแนวทางใหม่นี้ด้วย เช่นการเจรจาการค้าเฉพาะประเทศ ซึ่งเปลี่ยนไปจากเดิม พหุภาคีเฉพาะกลุ่ม หมายถึงความร่วมมือระหว่างกลุ่มประเทศที่เลือกจะทำงานร่วมกันในประเด็นเฉพาะ โดยไม่จำเป็นต้องมีการเข้าร่วมจากประชาคมระหว่างประเทศทั้งหมด แนวคิดนี้ได้รับความสำคัญมากขึ้น เนื่องจากรัฐบาลต่างๆ สร้างทางเลือกการค้าและการลงทุนใหม่ๆ เพื่อตอบสนองต่อการเพิ่มขึ้นของมาตรการกีดกันทางการค้าและภาษีจากสหรัฐอเมริกา และล่าสุด สิงคโปร์จับมือกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ลงนามข้อตกลงส่งเสริมการค้าการลงทุน เพื่อให้สิงคโปร์เป็นเกตเวย์การลงทุนในอาเซียน และดูไบเป็นเกตเวย์การลงทุนในตะวันออกกลาง